เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวสกิลนะครับ2ตัวละคร LR ตัวล่าสุดของเกมนะครับเซิร์ฟ Japan นะครับผมเนาะที่ทำการ EZA ล่าสุดนะครับผมนั่นคือทางด้านของโกคู UI อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้เลยกับป๋าเบล่าง EVO นะครับผมก็ บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างภูมิใจนะครับว่าเปิดได้จนดาวลุ้งเลยนะครับวันนี้เขาก็มา พังงาดแล้วมาดูกันว่าหลังจากที่ EZA แล้วจะเป็นอย่างไรจะน่าใช้งานไหมหรือว่ากลับไปนอนคลังเหมือนเดิมต้องมาดูนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ2ตัวนี้ก็มาพรีวิวสกิลกันครับมาดูนะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณมินาโตะเนาะก็ผมก็ไปเขาก็ทำการแปลสกิลมาให้เราแล้วนะครับผมมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับโกคูตัวแรกก่อนเลยนะครับผม Leader Skill ก็ cat ยังเหมือนเดิมนะเป็น cat อะไร Awakening อ่ะไอ้พวก เป็นการตื่นที่มหัศจรรย์อะไรพวกนี้แล้วก็ Resilience เขาเรียกว่า cat เนี้ยจักรวาลต้องรอดนะครับจักรวาลที่7นะครับเป็นจักรวาลที่7นะครับก็ค่อนข้างเป็น cat ที่กว้างแล้วก็เก่งนะครับทั้งคู่เลย คีบวก3นะครับผม HP Attack and Defense ทั้งหมดเลยบวก 180% นะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่เราก็ไปใช้โกฮังนำดีกว่านะครับเพราะว่าโกฮังก็นำ cat ตัวนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ตาย 12 คีนะครับผมก็ทำการเพิ่มพลังโจมตีอย่างสูงนะครับ1 turn นะครับ 50% นะพร้อมทั้งมีโอกาสอย่างสูงครับที่จะติดเป็น Critical และก็จะทำการเพิ่มในส่วนของ โอกาสติด Critical 7% นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับใช้ได้นะครับ ถือว่า ไม่ได้ว่าตัวเองเจ๋งคนเดียวเพื่อนก็เจ๋งด้วย ถ้ามาตาย 18 คีครับผมโอ้โหทำการเพิ่มพลังโจมตี 100% นะครับ1 turn แม่เจ้า โคตรเถื่อนเพิ่ม 100% เลยนะจะตื่นเต้นทำไมวะเพราะว่ายุคหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่า แม่งเพิ่มในส่วนของ100หมดแล้วนะครับจะสังเกตว่าตัวละครยุคหลังๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอแล้วใช่ไหมตัวละครที่เพิ่มแบบ 50% อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเพิ่มแบบสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็โกคูเนี่ย การันตีความโหดเลยว่าเพิ่ม 100% คือยิงหน้าแหกเลยครับบอกงี้เนาะแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงเหมือนเดิมครับที่จะติด Critical นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของโอกาสติด Critical 7% นาน2 turn เลยนะว้าวหมายความว่าถ้าเรามีโอกาสติดเบิ้มน่ะเพื่อนก็มีโอกาสติด Critical ไปได้เรื่อยๆเลยโคตรดีเลยนะครับผมโอเคมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับ Attack and Defense บวก 200% โอ้โห เยอะมากนะ 200% เพื่อนผมไม่มั่นใจว่าตัวเก่ามันบวกเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้ดูด้วยไม่ได้ดูข้อมูลมาว่า 200% สำหรับผมแม่งโคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 77% เมื่อเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ 77% คือยิ่งเลือดเต็มหลอดยิ่งดีครับตัวละครยิ่งเก่งนะฮะจะได้ stack ตรงนี้ไปด้วยนะครับก็เป็น 277% นะครับ คีบวก7และหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม่ตายนะครับใน1 turn ที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาก็โอเคนะถือว่า เยี่ยมเพราะว่า อย่างน้อยมันก็หลบแบบ turn นึงเต็มหลบเลยอย่างน้อยก็ปลอดภัย1 turn นะวะคิดอย่างนี้นะฮะอย่างน้อยก็ปลอดภัย1 turn นะฮะ มีโอกาส 77% นะครับผมที่จะทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห มันเขียนเป็นโอกาสแบบนี้เลยเหรอวะผมว่า เอ้ยเขาเขียนเป็นโอกาสนี้จริงๆว่ะเนาะตอนแรกผมนึกว่าจะตกใจหรือว่าเขาจะเขียนเป็นพวกเกรดพวกอะไรเงี้ยนี่คือเขียนเป็นเลข7เลยนะเพื่อนก็คือเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาส 77% ที่ถือว่าเยอะมากนะในมุมมองผมแล้วก็ต่อครับ มีโอกาส 77% ที่จะหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับผมว้าวอันนี้คือดีงามนะครับผมก็คือในส่วนของตัวแรกครับ โอ้โหอย่าเพิ่งย่อเขาเรียกว่าอะไรอย่าเพิ่งซูมก็คือไอ้77% ตัวแรกครับมันจะเป็นในส่วนของการที่เราตีไปแล้วตีซ้ำอีกรอบนึงครับแล้วก็ไปลุ้นเอาว่ามันจะเป็นท่าไม้ตายไหมอะไรแบบนี้นะครับส่วนอีก 77% อีกค่าหนึ่งก็คือโอกาสในการหลบ ก็ให้ตีว่าเป็นเกรดนั่นแหละเพื่อนๆไม่ต้องจำอะไรมากเกรดมันก็70นะครับถือว่าเยอะนะครับแล้วก็บวกโอกาสอีก 7% นะครับที่จะหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม้ตายเมื่อตัวละครตัวนี้ครับทำการหลบการโจมตีได้หู เดี๋ยวก่อนนะโกคูหลบประมาณ 3-4 รอบเนี่ยก็จะการันตีเลยนะว่ามันจะหลบ100นะเพราะโอกาสมันบวกทับไปเรื่อยอ่ะ แต่ก็ต้องลุ้นอยู่ดีเลยว่ะ จริงๆนะคือแบบ ไอ้ 77% เนี่ยผมเห็นเขียนจังแม่งก็ไม่เคยหลบได้เลยนะครับตัวแตกตลอดนะครับตัวเก่ามันก็เกรดป่ะวะจำไม่ได้นะแต่ว่าเฮ้ยเป็นตัวที่ต้องพึ่งดวงอีกแล้วนะฮะคือถ้าไม่หลบก็ตัวแตกอะผมบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียวเลยนะ คิบวก2ครับสูงสุดคือบวก10และได้พลังป้องกันอีก10อีกไม่ใช่อีก 30% บวกแม็กซ์สูงสุดคือ 150% เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการหลบการโจมตีได้โอ้โห อุ้ยยิ่งหลบยิ่งตัวหนายิ่งตัวหนายิ่งคีเยอะ คือมันไม่ธรรมดานะผมมองว่ามันไม่ธรรมดานะแค่คุณหลบได้อะ defense คุณบวก30เลยผมไม่มั่นใจว่าตัวเก่าเท่าไหร่แต่ก็ดีนะครับดีมากๆเลยตัวละครตัวนี้ได้ถึกเข้าไปอีก แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก 77% และจะทำการตีติด critical อย่างแน่นอนนะครับเมื่อมีคี24หรือมากกว่านะครับ หรือมีการใช้งาน Active Skill ว้าว โอ้โห แรงมากผมบอกอย่างนี้เลยคือแค่มีคี24ซึ่งดูจาก passive ที่เขาให้มาครับเพื่อนคือคีบวก2แล้วก็สูงสุดถึง10อะผมว่ายังไงที่โอกาสที่ link skill คีตัวนี้มันจะเต็ม24มันอย่างง่ายดายมากเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ เมื่อเลือดต่ำกว่า 77% นะครับผมในตอนที่ตัวละครนี้ทำการโจมตีใน turn นะครับ แล้วก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร เมื่อเลือดต่ำกว่า 77 อ่ะหรือน้อยกว่าแล้วโดน KO อ่ะจะทำการรีเลือดแล้วก็ฟื้นคืนชีพตาม step นะครับกลับมานะครับโดยการรีเลือดเนี่ยจะรีที่ 77% นะครับโอเคนะก็เหมือนเดิมครับตัวนี้เหมือนเดิมผมจำไม่ได้เนี่ยเลือดต่ำกว่า 77% นะครับคือไม่มีเงื่อนไข อะไรมากเนี่ยแล้วก็หลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับผมทำการฟื้นคืนชีพมาก็จะได้รับคีบวก7 Attack Defense บวก 77% เอาเรื่องผมใช้คำว่าเอาเรื่องแล้วกันคือหลังจากที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างโหดผมใช้คำนี้เลยนะค่อนข้างที่จะโหดเยี่ยมนะครับผมแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะทำการหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม้ตาย เดี๋ยวนะ after เหรอ หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ ทำการฟื้นคืนชีพมา ก็คือมันจะหลบแบบ 100% เลยครับหลังจากที่ มันเขียนว่า after หลังจากที่ตัวละครใช้ skill หมายความว่ายังไงวะหมายความว่า ตายแล้วฟื้นแล้วใน turn ถัดไปค่อยหลบเหรอหรือว่ามันหลบเลยนะตายแล้วฟื้นงง น่าจะไม่น่างงนะเดี๋ยวก่อนก็คือหลังจากตายแล้วเกิดอ่ะก็คือจะหลบ 100% เลยกูจะงงอะไรวะเนี่ยนะครับก็คือ skill มันติดนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะหลบ 100% เลยนะครับก็เดี๋ยวรอ confirm อีกทีดีกว่านะครับแต่คือถ้าดูภาพรวมเนี่ยคือตายแล้วเกิดมาคือเทพเลยนะครับอาจจะหลบแบบ 100% น่าจะ 100% นะถ้าเกิดไม่แปลอะไรผิดพลาดนะคือ Active Skill ติด ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ย เทพเลยนะเฮ้ย มันเก่งเกินไปปะวะมันหลบหมดเลยเนี่ยนะ แล้วก็เงื่อนไขการใช้ Active Skill อ่ะ มันก็ดูไม่ยุ่งยากนะเพื่อนขอเพียงแค่ เขาเรียกว่านะเลือดใช่ไหมเลือดต่ำกว่า 77% มันก็ใช้ได้แล้วอ่ะ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะยากนะฮะ ถ้าเกิดว่าโกคูนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูและ EZA มาแล้วก็ชีวิตจะเปลี่ยนได้เลยนะเพราะว่าขอแค่เลือดต่ำกว่า 77% นะครับผมแล้วก็โดนตีแตกเงี้ย เฮ้ยใช้งานง่ายมากเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอเคมารู้ถึงภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ คือผมบอกตลอดนะไอ้ตัวละครที่ต้องพึ่งความสามารถในการหลบอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งดวงพอสมควรเลยแล้วก็ให้ระลึกอย่างหนึ่งนะว่า ตัวละครตัวนี้ครับไม่มีในส่วนของการ์ด All Attack หาเหวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ลด damage ก็มีหลบ pure ๆหลบแบบหลบเลยอะอย่างเดียวเลยนะซึ่งคุณก็ต้องระวังให้ดีว่าถ้าเกิดดวงคุณแตกตั้งแต่ ที่มันจะใช้คำว่าดวงแตก turn แรกไม่ได้เราต้องวิเคราะห์ว่า turn แรกที่มันปรากฏตัวมันหลบ 100% ถูกไหมและในกรณีที่มันหลบ 100% นะครับมันจะมีในส่วนของ damage ที่เพิ่มdefense ที่เพิ่มขึ้น แต่เราก็รู้อยู่ว่าสมัยเนี้ยถ้ามันมีลด damage ไม่มีการ์ดอะต่อให้ defense มันจะบวกเท่าไหร่มันไม่เคยพอครับมันตัวแตกได้เลยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปลุ้นอยู่ดีถูกไหม <laughs> คุณก็ต้องลุ้นอยู่ดีว่าไอ้ที่คุณหลบ ได้เนี่ย แล้วบวกซ้อนทับไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> มันจะเพียงพอไหม เพราะครั้งแรกคุณมาติดตัว 77 ใช่ไหมคุณหลบได้คุณเพิ่ม7นับเขาไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดมาถึงดอกแรกอะโดนโป๊ะเลยทีเดียวแบบโป๊ะเลยอะแบบหน้ามืดเลยหน้าวูบเลยใน turn ที่2นะไม่ใช่ turn แรกเพราะ turn แรกมันหลบ100ใน turn ที่มันปรากฏตัวมาแบบแล้วหลบแบบหลบไม่ได้เลยอะเราก็ต้องไปลุ้นอีกทีนะแล้วอย่าลืมว่าท่าไม้ตายของโกคู มันบวกแต่ attack ครับเพื่อนๆมันไม่มี boost defense อะไรเลยผมก็รู้สึกแบบโกคูเอ้ย มึงจะรอดไหมเนี่ย <laughs> อันนี้จริงๆนะผมก็รู้สึกว่าโกคูเอ้ย มึงจะรอดไหมเนี่ย คือ ตำแหน่งไหนก็เสี่ยงตายหมดถ้าไม่หลบพูดจริงๆนะตำแหน่งไหนก็ตายหมด ถ้าเกิดแบบไม่หลบอ่ะเพราะว่า มันไม่มี boost พลังป้องกันให้เลยวัดเต็มๆเลยต้องบอกแบบนี้นะครับโอเคสำหรับโกคูผมไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวคนสำหรับคนดวงดีแล้วกันถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดวงดีเนี่ยคุณก็เชื่อมั่นแล้วเอามันลงไปได้แต่สำหรับผมเป็นคนที่ดวงบัดซบนะก็เป็นตัวละครที่เป็นคอนเทนต์ให้ผมอยู่เสมอนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับหลบทุกอย่าง ยกเว้นท่าไม่ตายวลีนี้ยังคงใช้ได้กับซุนโกคูนะครับผมโอเคสำหรับผมก็ดีเอาว่ามันอัปเกรดขึ้นมาเยอะแล้วก็เล่นได้เลยแล้วกันนะที่เหลือคุณก็ไปพึ่งดวงภาพรวมตัวละครเก่งมาก ที่เหลือไปพึ่งดวงเอาแล้วกันนะครับเป็นตัวที่ต้องพึ่งดวงเยอะๆหน่อย <laughs> แต่ถ้าเกิด คุณตายแล้วคุณติดความสามารถ passive อ่ะคุณก็ god เลยนะผมบอกอย่างนี้นะคุณก็หลบได้หมดเลยถ้าเกิดไม่ได้แปลผิดนะมันก็โอเคนะอย่าลืมนะหลบได้หมดเลยนี่คือแบบ ว้าวตายแล้วแบบหลบได้หมดเลยอ่ะคือแบบเทพเลยนะแต่เกิดเจอด่านหนึ่งที่มันสกัดดาวรุ่งที่บล็อกหลบเนี่ยก็จบเหมือนกันนะ ถ้าเจอด่านที่บล็อกหลบก็ลาก่อนครับโกคูกลับเข้าคลังเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครโกคูเดี๋ยวเราไปดู ตัวละครเบจิต้าดีกว่าว่าจะโหดเหี้ยมเท่ากับโกคูหรือเปล่าไปครับเราไปดู เบจิต้ากันเลย เอาละครับผมเรามาดูทางด้านของป๋าเบกันบ้างดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ EZA แล้วเขาจะโหดเหี้ยมน้อยหน้าเขาเรียกว่าโหดเหี้ยมไม่น้อยไปกว่าทางด้านของโกคูหรือเปล่านะครับเพราะว่าโกคูต้องบอกว่าทำมาตรฐานไว้สูงมากๆเลยนะเพราะว่าหลังจากที่ Active Skill ในเรื่องของตายและเกิดใหม่ทำงานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโหดเลยผมใช้คำนี้โหดเลยนะครับแต่มีข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้าเกิดเจอบอสห้ามหลบนี่ก็แตกสลายเลยเหมือนกันก็ค่อนข้างมีเขาเรียกอะไรค่อนข้างมีเงื่อนไขแล้วกันนะครับที่แบบจุกจิกเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่บอสห้ามหลบอ่ะแม่งจะตามเข้ามาในด่านนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็พึงระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับตัวละครโกคูป่ะมาดูป่าเบบ้างทำอะไรได้Powerful Comeback นะครับแล้วก็จักรวาลต้องรอดเหมือนเดิมครับคีย์บวก3 P Attack Defense บวก 180% นะครับผมถ้าไม่ได้12คีย์ครับ เพิ่มพลังป้องกันอย่างนั้นนะหรือเพิ่มพลังป้องกัน 50% 1 turn นะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะติด Critical เหมือนแบบโกคูเลย นะครับผมแล้วทำการเพิ่ม cri เหมือนโกคูอีกนะครับขอคู่ไปอย่างรวดเร็วเลย ถ้าไม่ตาย18คีย์ครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% 1 turn อันนี้ boost พลังป้องกันผู้พลังโจมตีด้วยนะ แล้วก็จะมีโอกาสติด critical เพิ่มอัตราติด cri ให้กับทีมเหมือนเดิมครับก็ ดูจากในส่วนของท่าไม้ตายป๋าเบเนี่ยคือแบบรู้เลยว่ามึงแท้งสุดตัวแน่นอนเลยป๋าเบ คือบวก def อะโกคูมันบวก attack แต่ป๋าเบมันบวก def อะเมื่อโห โอเคครับผมมาดูในส่วนของ passive skill นะครับก็เหมือนเดิมนะเหมือนโกคูเลย Attack Defense บวก 200% คีบวก 7 and guard all attack for 1 turn โอเค guard all attack 1 turn แรกที่ปรากฏตัวออกมา อันนี้คือแบบดีอ่ะมันมีการ์ดมาให้1 turn ก็เจ้าเจ้าโกคูแล้วกันนะฮะแล้วก็จะทำการตีเขาเรียกอะไรทำการตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาส 77%ที่จะเป็นท่าไม้ตายเหมือนโกคูเลยครับคือแบบเพิ่มเบิ้ลมาให้ด้วย แล้วแบบผมแม่งอัพเบิ้ลแบบเต็ม max อยู่แล้วไง เพราะว่าตัวละครมีโอกาสติดคีย์ตั้ง 50% นะฮะลด damage ที่ได้รับลง 50%แม่เจ้า เดี๋ยวนะป๋าเบลด 50 เลยเหรอโอ้โหไม่มีเงื่อนไขอะไรด้วยนะครับ นี่กูตาฝาดไปหรือเปล่านะครับ 50% เพื่อนมันเยอะมากเลยนะ คือ 50% ไม่น้อยเลยนะ แล้วแบบเปล่าๆเลยนะ แล้วผมมาดูบรรทัดต่อไปครับ ลด damage ที่ได้รับลงอีก 10%ซ้อนทับสูงสุด 30 เมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตี โห คือถ้าเกิดบอสมันยิงถ้าไม่ตายใส่เรา ถ้าเกิดบอสมันยิงถ้าไม่ตายใส่เราตอนแรกเลยอาจจะเจ็บ แต่ถ้าเกิดมันตีเราไปก่อน 2 ทีถึง 3 ทีเนี่ย เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้จะลด damage ที่ได้รับลง 80% เพื่อนๆผมถามจริง โดน 80 ยิงมา 100 โดนลดไป 80 เหลือ 20 มันจะมีตัวอะไรยิงป๋าเบเข้าวะโอ้โหคือลดเยอะมากนะครับ อันนี้บอกเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แทงได้ค่อนข้างที่จะโหดมากของทีมเลยนะครับ โอ้โหป๋าเบนี่คือแบบ ผมมองว่าป๋าเบนี่คือแบบ ผมว่า FC ป๋าเบน่าจะสบายใจได้แล้วครับ คือเล่นได้เลยอะเล่นได้เลย ใช้คำนี้เล่นได้เลย ที่เหลือเราไปดูจริงว่าด่านจริงจะรับ damage ไหวไหม แต่คือตอนนี้ครับคือเล่นได้เลยครับผมคีบวก 3 ต่อมานะครับ Attack Defense บวก 30% Max สูงสุด 120 ต่อทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้นะครับทำการโจมตี โอ้โห บวกพลังโจมตีอีก 70 77%และติด critical เหมือนโกคูเลยครับ เมื่อคีเท่ากับ 24 หรือเมื่อตัวละครตัวนี้ครับ ใช้ Active Skill เขาเรียกว่าอะไร หลังจากที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตี 5 ครั้งนะ แต่ก่อนนะ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ แต่น่าจะ 5 ครั้งนะ เฮ้ย มันเหมือนมันน้อยกว่าตัวเก่าเปล่าวะ เออ มันผมรู้สึกว่าเหมือนมันน้อยกว่าตัวเก่า ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเก่ามันโดนเท่าไหร่ ก็คือหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ครับรับการโจมตี 5 ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้นะครับ จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร คือโดนไป 5 ครั้งปุ๊บนะใน turn ต่อไปนะครับ ตัวละครตัวเนี้ย จะมีจะติด Active Skill ไอ้รูปหัวใจอะเหมือนโกคูอะแล้วถ้าเกิดเมื่อตัวละครตัวนี้ตายครับใน turn นั้นอะจะทำการฟื้นคืนชีพ พร้อมกับรีเลือดขึ้นมา 77% โอ้โห เหมือนเดิมเหมือนกันแล้วเหมือนโกคูแล้วแต่นี่แค่โดนโจมตี 5 ครั้ง ซึ่งผมบอกเลยนะไอ้ความสามารถเนี้ยมันติดง่ายมาก เพราะไงเราแม่ง <laughs> เราโดนโจมตีง่ายอยู่แล้วเราเอาไปแทงช่องแรกเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีการ์ดเรามีการ์ดใน turn แรกถูกไหม แล้วเรามีลด damage อีก 50 เหมือนโกฮังเลยนั่นก็ถึกพอโกฮังเลย คือเราเอาไปรับตีนะครับ ผมว่าถ้าบอสคึกๆอ่ะ มันยิงถ้าไม่ตายใส่เราหรือมันต่อยเราใน turn แรกหมดมันก็ไม่ก็เกิน 5 รอบแล้วนะครับผมในมุมมองผมนะค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยครับ แต่โอ้โห guard all attack ใน turn หลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับทำการฟื้นคืนชีพจาก Active Skill โอ้โห คือต้องมาลุ้นแล้วว่าตรงเนี้ย มันจะแปลยังไงเนาะคือผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าไอ้โกคูป่าเบมันจะเอาแบบนี้จริงเหรอวะคือแบบ ฟื้นคืนชีพมาแล้วติดโกคูหลบ infinity เลยไม่โดนเลยป่าเบมีการ์ดเท่ากับว่ามันจะเป็นตัวละคร2ตัวละครที่ผมมองว่ามันเก่งเกินไปอะคือแบบติด Active Skill แล้วมันคือพระเจ้าเลยทั้ง2ตัวละครเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ แท้งแบบ เหมือนโกฮังอะเหมือนโกฮังบีทอะ แท้งแบบแท้งเลยอะ50% แบบมีการ์ดอีกนะแล้วไปตลอดเลยอีกตัวหนึ่งคือหลบเทพเลยแต่อีกตัวหนึ่งอะ โกคูข้อเสียอย่างเดียวคืออย่าให้เจอบอสที่มันบล็อกหลบเด็ดขาดเพราะฉะนั้นคุณแตกแน่นอนป่าเบเนี่ยจะได้เรื่องของความนิ่งนะครับเอาง่ายคือมันเก่งทั้งคู่อะ แต่ถามว่า ในมุมมองผมว่าใครชัวร์สุดเราก็ต้องตอบด้วยข้อมูลจริงๆเลยคือป่าเบแม่งชัวร์สุด นะครับคือผมอะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่โกคูมันหลบเก่งนะอะไรก็ได้ครับแต่ผมมองผมอะเพื่อความชัวร์ผมก็ไม่ค่อยไปหวังกับไอ้โกคูหรอกเพราะไอ้ตัวนั้นนะไม่มีลด damage ไม่มีการ์ดอะไรเลยนะถ้าเกิดคุณปล่อยให้บอสมันตีคุณเตะสักรอบนึงเนี่ย โอ้ยผมไม่อยากคิดถึงสภาพเลยอะ จะโดนกี่แสนผมใช้คำนี้ดีกว่าจะโดนกี่แสนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ มันเป็นของคู่กันกับตัวหลบอะเนาะ บางครั้งเจอศัตรูมันคึกๆเงี้ยก็ทีเดียวก็ไปเหมือนกันนะครับป๋าเบยังพอมีลุ้น ผมบอกแบบนี้เลย ป๋าเบยังพอมีลุ้นนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงอีกนะครับแล้วก็ป๋าเบเนี่ยผมจะบอกนะเป็นสีม่วง มันมีโอกาสที่จะหลบด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่างกับโกคูที่ไม่มีหาเหวอะไรป้องกันตัวเลยนะครับก็เดี๋ยว ผมมองว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นจริงอีกทีนึงนะครับว่าแล้วดูไอ้ประสิทธิภาพการหลบของโกคูที่มันเพิ่ม 7% 7% ทุกรอบที่มันหลบได้เนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับผมโอเคเอาว่าทั้ง2ตัวทั้งหน้าของโกคูและป่าเบใน EZA มาจากถ้าให้ใน10เต็ม10นะผมให้ประมาณ9ทั้งคู่นะค่อนข้างดีมากๆเลย ดีแบบดีโคตรๆเลยนะครับโกคูนี่ผมให้9จริงๆโกคูอ่ะ จริงๆให้8ให้9แล้วกันให้ประมาณ8 9อ่ะโกคูตัดเรื่องถ้าเจอด่านที่บล็อกหลบคือจบเลยครับเอากลับเข้าคลังแต่ป่าเบเนี่ย ให้มากกว่าโกคู1คะแนนแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าอาจจะเราอวยด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ มันมีลด damage มีการ์ดอะมันค่อนข้างแน่นอนกว่า แต่ไอ้ลด damage 50ต้องไปดูในด่านหลังๆจริงๆว่ามันจะไหวไหมเนาะมันก็มีข้อหนึ่งแต่อย่างที่บอกผมให้เพราะว่ามันค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็น่าจะถูกใจคน สายแบบ เขาเรียกว่าอะไรสายแบบ โชคอัปยศแบบผมอะแบบโกคูหลบหลบหลบทุกอย่างยกเว้นถ้าไม่ตายอะไรแบบเนี้ยเนาะจะเข้าใจดีจะเข้าใจอารมณ์ผมดีว่าที่ผมจะสื่อคืออะไร ประมาณนี้นะครับสำหรับการพรีวิวสกิลของสุดยอดตัวละครที่ต้องบอกว่าเป็นการ comeback กลับมาที่ ผมใช้คำนี้เลยนะ
ผลโล
โหดใช้คำนี้เลยโหดมากแล้วก็ เก่งมากทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ถูกใจสาย EZA แน่นอนแล้วรับรองว่า2ตัวนี้จะติด meta ไปอีกสักพักยาวๆเลย เพราะว่าความสามารถออกแบบมาให้ ดูดีทั้งคู่เลยนะครับผมอีกคนหนึ่งเทพหลบอีกคนหนึ่งเทพกระสอบทราย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดผมมีการแปลผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแม่งก็แปลมาจาก เขาเรียกภาษาอังกฤษมาอีกทีหนึ่งเนาะอาจจะมีผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถเหมือนเดิมคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะบางทีผมแปลผิดเงี้ยบางเพื่อนๆในคอมเมนต์ก็ใจดีนะมาแปลเสริมให้อันนี้ก็โอเคนะครับผมชอบมากเลยเพื่อนๆที่แบบมาช่วยแปลกลบในจุดที่ผมพลาดไปอันนี้ผมชอบมากถือว่ามาช่วยกันแล้วกันนะผมก็บอกผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ก็พอแบบแปลได้บ้างนะครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม